รีวิว Digital door lock รุ่น L แปด กดรหัสเพื่อปลดล็อก ระบบล็อกอัตโนมัติหนึ่งชั้น ยกมือจับเพื่อ double lock ด้านในจะมี deadlock ชั้นที่สาม ปลดล็อกง่ายๆด้วยการสแกนนิ้ว ปลดล็อกด้วยคีย์การ์ด ตัวเครื่องเชื่อมต่อการใช้งานผ่านแอปพลิเคชัน ที ที Lock ปลดล็อกผ่านแอปได้ในระยะบลูทูธ มีกุญแจสำรองกรณีฉุกเฉิน ตัวเครื่องจะมีช่องเสียบ ยู เอส บี กรณีแบตเตอรี่หมด ราคาพร้อมบริการติดตั้งฟรี สินค้ารับประกัน สอง ปีเต็ม